เนี่ยครับหัวน้ำมีนะ มันมีตัวขึ้นตัวลงของตัวมิ้มนะครับ มิ้มงานนะครับ ไปดูกัน อันนี้ผมไม่ได้เตรียมนะ นี่ก็เทคนิคการดูผึ้งก็คล้ายๆมิ้มนี่แหละครับ สวัสดีครับทุกคน อ่า วันนี้ผมพามาดูมิ้มที่ผมผูกไว้ เห็นไหม อันนี้มันไม่ได้ทิ้งรังนะท่านผู้ชม คือมันถอดลูกหมดแล้วเนี่ย แล้วมันก็ย้ายไปที่อื่น ถ้าแหล่งอาหารตรงนี้หมดนะครับ อันนี้เป็นผึ้งที่แก่เนาะ ผมทำคลิปไว้แล้วเนาะ อันนี้นะครับ ทำไมผมถึงบอกว่ามันถอดไปหมดนะครับ ถ้า ถ้าผึ้งไม่ได้ถอดนะท่านผู้ชม นะครับ สังเกตไหมฮะ มันจะมีสายรัดอยู่กับกิ่ง ขี้ผึ้งจะไม่หุ้มมาแบบนี้ ถ้า ถ้ามิ้มหนีนะครับ ก็คือว่าจะแค่เราที่ผมผูกไว้อะนะครับ มันจะไม่หุ้มกิ่ง อันนี้แสดงว่ามิ้มอยู่ต่อแล้วก็จนถอดลูกหมดนะครับ แล้วก็ออกบินประมาณนั้นนะครับ เนี่ย เพราะว่ามันรัด รัดหุ้มกิ่งไปหมดเลยขี้ผึ้ง เห็นไหมครับ แต่เนี้ยก็ล้างย้ายไปนะครับผม ผูกได้น้องๆ ถ้ามันแก่นะครับ แก่จนกินไม่ได้ หรือว่าเราไม่อยากกินอะ ถ้าจะกินข้าวขาวก็ถึงเอาไปอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยได้ประโยชน์นะครับผม อันนี้ผมไม่ได้โลกสวยนะ <laughs> แต่แนะนำนะครับผม บางทีถ้ามันอยู่บางที่พื้นที่น้ำดีๆ มาตัดสันบนหัวน้ำเนี่ยได้อีกสามรอบสองรอบสามรอบประมาณนั้นที่ผมเคยนะครับ เมื่อกี้ผมไปรีวิวให้ดูตรงนั้น พอดีเลยจะคล่อมรถนะครับ แงะไปเห็นเงาดำๆนั่นนะท่านผู้ชม มันมีตัวขึ้นตัวลงของตัวมิ้มนะครับ มิ้มงานนะครับ ไปดูกัน อันนี้ผมไม่ได้เตรียมนะ นี่ก็เทคนิคการดูผึ้งก็คล้ายๆมิ้มนี่แหละครับ เราดูแบบนี้ได้นะครับผมดูจากเงาดำๆนู่นน่ะ ตรงนั้นน่ะท่านผู้ชมสังเกตนะ มันจะมีตัวมิ้มงานขึ้นลง เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมครับ คล้ายๆแมงหวี่นะครับผม นั่นคือมิ้มงานลงรังนะ แล้วก็เข้าไปที่ต้นไม้ต้นนี้พุ่มข้างๆผมเนี่ย นู่นไง โอ้โห ว่าวันที่ผมผูกรังนั้น ผมไม่เคยได้เดินดูตรงนี้อีกเลยนะครับ รังเบ้อเร่อเลยท่านผู้ชม ครบควันเป่าใส่ท่านผู้ชม เนี่ยครับ ไม่ต้องเอาไฟไปลนนะครับผม ใช้ควันเนี่ย มิ้มก็จะหดแบบเนี้ยนะครับ หรือว่าให้มันขึ้นมาอย่างเงี้ย ขึ้นมาโดนรังมิ้มนะครับ มันก็จะหด น้องหรือว่าท่านหนึ่งนะครับ ที่ถามผมว่า ผึ้งต่อมิ้มใช่ไหมพี่พาน ต่อด่างผึ้งต่อด่างเนาะผมตอบคอมเมนต์ไปเมื่อวานเนาะ อันนี้ไม่ใช่เป็นผึ้งนะ ที่หลอดรวงใหญ่ๆนี่นะครับ อันนี้คือมิ้มตัวผู้นะ มิ้มตัวผู้นะครับผมซึ่งมัน มันหยอดแล้วก็นี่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 มิ้มตัวผู้เห็นไหม เนี่ยแหละครับไอ้เจ้าตัวขนไม่มีเหล็กในเนี่ยนะฮะ มันไม่มีเหล็กในนะครับผม หน้าที่ของมันก็ผสมพันธุ์กับนางพญานะครับ นางพญาอาจจะหดอยู่ข้างในนี่ท่านผู้ชม ตัวก็ใกล้ๆเคียงกับมิ้มตัวผู้นี่เลยนะครับ ตัวใหญ่นะครับผมใหญ่กว่ามิ้มงานพวกนี้นะครับ เนี่ยครับถอดออกไปหมดแล้ว นี่แหละเทคนิคการดูดูมิ้มขึ้นลงจากรังนะครับ แต่จะมองยากกว่าผึ้งหลวง แต่ถ้าเป็นผึ้งหลวงนะครับ โอ้โหออกอย่างเงี้ยนะดีใจเลยลุ้นเอาว่ารังมันขนาดไหนหัวน้ำใหญ่ขนาดไหนผึ้งสามารถเกาะต่ำๆได้ติดพื้นติดดิน ติดเลี่ยน้ำชายคลองเนี่ยเกาะได้แต่เราอาศัยที่ละที่ว่าเราไม่ต้องเดินลงไปดูอะ น้องๆคือไม่ต้องลงไปดูว่า แต่ต้องดูสภาพอากาศด้วยนะถ้าอากาศครึ้ม หรือว่าอากาศหนาวเย็นเงี้ยมันไม่ออกนะครับอ่าอันนั้นต้องลุยหน่อยนึง หัวน้ำไม่ไม่ตัดนะท่านผู้ชมมันขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับว่าจะพาไปดูอีกสามรังที่ผมปลูกไว้ว่ามันอยู่ไหมนะครับอันนี้ผมไม่ตัดนะหัวน้ำก็ไม่ตัด ปล่อยมันนะผมเดี๋ยวจะแต่งให้มันดีๆหน่อยเผื่อมันจะขยาย แล้วก็มาจวกทีหลังว่างั้น ไป